นะคะ คุณปริญวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันอังคารนะที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะอืมสวัสดีค่ะคุณปริญคะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ามีอะไรอะไรกันไหม
มีอะไรที่น่าตื่นเต้นก็วันนี้จริงๆแล้วก็เท่าที่เห็นข่าวก็ทางภาครัฐก็ครม.ประชุมใช่ไหมครับก็อนุมัติงบกลางปีที่ออกมา
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วส่วนหนึ่งก็อาจจะ ผมต้องไปดูรายละเอียดผมยังไม่เห็นรายละเอียดเป๊ะๆนะแต่เห็นข่าวว่าเขามีการที่ได้เรียกว่าอนุมัติในแง่ของทั้งงบกลางปี หกสิบ วงเงิน สามพันแปดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทเพื่อมาส่งเสริมและสร้างเศรษฐกิจเข้มแข็งอันนี้ก็ต้องดูว่าการใช้เม็ดเงินตรงนี้จะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลยังไงแค่ไหนเพราะว่าเป็นจริงๆก็เป็นงบที่เราหลายคนบางคนนักวิเคราะห์อาจจะได้มองเห็นไว้แล้วนะครับแล้วก็เห็นมีมติเห็นชอบตัวโครงการประกันภัยข้าวนาปี ในปีนี้วงเงินอีก หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทก็อาจจะตามคาดนะแล้วก็จะอนุมัติงบเรื่องเกี่ยวกับ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทที่ให้ทาง บี เอ็ม บี เอ็ม ทำตัวทางด่วน ต่อขยายวงแหวนให้ครบเรียบร้อยตามที่หลายคนจะคาดไว้แล้ว แต่ที่น่าสนใจอาจจะเป็นเรื่องตัว บี อี ซี World นะครับซึ่ง บี อี ซี World เป็นหุ้นที่ทางพี่ม่อนกับแฟนคลับก็อาจจะได้มีการติดตามกันในระดับหนึ่งเพราะหุ้นก็มีการที่เรียกว่าราคาถูกลงอย่างรวดเร็วในสองปีที่ผ่านมาจากหกสิบกว่าบาทที่ไปพีคแล้วก็ลงมาสิบแปดบาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ ก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าอย่าลืมว่าในสองปีกว่าที่ผ่านมาทุกคนมีความกังวล ถึงต้นทุนการทำธุรกิจตัวดิจิตอลทีวีแล้วก็การแข่งขันที่รุนแรงแล้วก็ในที่สุดแล้วมันก็มีการเขย่านะครับแล้วตอนนี้อุตสาหกรรมก็ดูเหมือนกับว่าจะเรียกว่าปรับตัวได้ระดับหนึ่งนะครับยังไม่ได้บอกว่ามันจะสดใสหรือเป็นอะไรที่จะเป็นธุรกิจสดใสสู้ซ่าวิ่งกระโดดโตลดโลดแล่นแต่ว่าอย่างน้อยถ้าหลายปัญหาผมคิดว่าทางฝั่ง บี อี ซี World ผู้บริหารก็ก็เริ่มจะเข้าใจแล้วก็จะใช้กลไกด้าน digital marketing ใช้แบ่งช่องชัดเจนกับ YouTube แล้วก็นำผู้บริหารเก่งๆที่เคยทำกับทีมของ InTouch นะครับ Shin Corporation อย่างคุณสมประสงค์มาทำ ก็เป็นคนที่เข้าใจธุรกิจ บี อี ซี เหมือนกันเคยอยู่ในบอร์ด บี อี ซี ด้วยก็ผมคิดว่าคงจะเข้าใจในแง่ของการตลาดในแง่ของลูกค้า บริโภคต่างๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้ บี อี ซี World เริ่มน่าสนใจขึ้นมา แล้วอย่าลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในงบของการ ใช้โฆษณาเนี่ยแล้วก็การการใช้จ่ายในด้านการ advertising media ในช่วงปลายปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยปีต่อปีอาจจะมีการปรับตัวขึ้นเราอย่าลืมว่าเราอยู่ในช่วงถวายความอาลัยมา จะครบหนึ่งปีในวันที่สิบสามตุลาคมนะครับแล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในช่วงวันที่ยี่สิบหก ตุลาคมซึ่งยังจะมีความโศกเศร้าเสียใจเนี่ยในช่วงปลายปีแล้วต้นปีหน้าไปนะครับก็จะเข้าสู่ในช่วงที่อาจจะมีพิธีใช่ไหมครับเฉลิมฉลองในการเป็น coronation ขึ้นมาก็ต้องดูว่าตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของการซื้อจับจ่ายใช้สอยจะเริ่มกลับเข้าสู่การปกติในแง่ของราชการจะสามารถจัดงานได้นะครับก็เป็นจังหวะที่ advertising media ต่างๆจะจะกลับมาแล้วนะครับดูดูในในสภาวะเมื่อปีต่อปีก็อาจจะดูมีการเติบโต
โอ้โห ขึ้นมาเยอะเลยนะคะ คุณปริญ
ครับก็เป็นหุ้นที่จริงๆแล้วตอนช่วงที่จัด Thailand Big Strategic Move Forum นะครับลูกค้ากองทุนต่างประเทศก็ถามถึงหุ้น สามสี่ ตัวที่ยังไม่ไปไหนนะครับแล้วก็สนใจว่ามันจะไปเมื่อไหร่ยังไงก็เราก็ยกตัวอย่างหุ้น บี อี ซี World เป็นหนึ่งในนั้นยกตัวอย่างหุ้น บี ดี เอ็ม เอส โรงพยาบาลนะครับเป็นหนึ่งในนั้นที่ยังไม่ไปไหนมากหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ นะครับก็ยังไม่ไปไหนมากเพราะว่าก็ก็ค่อยๆขยับขึ้นมาบ้างแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นแรงนักเมื่อเทียบกับหุ้นตัวอื่นๆอย่าง Minor International หรือการท่าอากาศยาน เอ โอ ที ที่ต่างชาติเขาชอบมากนะครับก็ยังชอบอยู่เพียงแต่ว่าก็ขึ้นมาพอสมควรแล้ว เขาก็หาหุ้นที่มีสภาพคล่องดีแล้วยังไม่ขึ้นมากครับ
อ๋อก็อ๋อมิน่าล่ะ มีแต่คนถาม บี อี ซี โอ
บีซี
้ เพราะมันขึ้นมานี่เองคุณปริญ แล้วแล้วคุณปริญอธิบายให้เขามองว่าไอ้ข้อมูลของ บี อี ซี นี้ราคามันจะปรับอะไรยังไงไหม
จริงๆ target price ของ ซี แอล เอส เอ มันมี upside ได้อีก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคานี้จริงๆอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะครับก็เป็น
เออ เออ
ตัวหนึ่งที่น่าสนใจจริงๆโรงพยาบาลกรุงเทพ บี ดี เอ็ม เอส คนก็ถามเยอะนะถึงแม้ยังไม่ปรับตัวขึ้นมามากจะเป็นตัวหนึ่งที่
ค่ะ อืม
ที่ปรับตัวลงมาเยอะเหมือนกัน <laughs> ก็
อ๋อคุณปริญเป็นผู้อิทธิพลแล้วล่ะ แค่พูดมันก็ขึ้นมาหมดเลย
โอ้ไม่หรอกครับผมคงแค่ตามพี่ม่อนกับแฟนคลับพี่ม่อน
ไม่แฟนคลับพี่ถามพี่มาสองสามวัน พี่เอ๊ะทำไมมันขึ้น อ๋อ เป็นเพราะคุณปริญนี่เอง
โอ้นะครับเราเราคงเป็นแค่ตัวเล็กๆเม่าเล็กๆในตลาดหลักทรัพย์
อื ม อ๋อเฉลยแหละ คุณผู้ชมมาจากตรงนี้นี่เองคุณปริญ อ่ะ
<laughs>
ถามกันเยอะเหลือเกิน อ่ะอ่ะ
ใช่ก็
ก็ขึ้น upside อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากบริเวณ ยี่สิบสี่ บาทวันนี้นะคะ
ครับผมครับ
อ่ะบวกลบเองนะ นักลงทุนถ้าจะคิดตาม
<laughs>
อ่ะแล้วเรื่องราวของคุณปริญล่ะ เป็นยังไง พี่เห็นอะไรนะ Facebook Live ตุ้ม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 เยอะเลย
อ๋อไม่มีอะไรครับก็เดี๋ยวก็รอจะมีการประชุมของบอร์ดตลาดหลักทรัพย์พรุ่งนี้นะครับแล้วก็ทางฝั่งบริษัทเอ่อเรียกว่าสมาคมบริษัทหลักทรัพย์
ค่ะ
แอสโก ก็จะมีการนัดประชุมกันในช่วง
วันที่สามสิบ
วัน ครับอ๋อเอาพี่ม่อนทราบหมดเลยทุกอย่าง
อ๋อ ท่านนายกบอกมา <laughs> ก็บอกพี่ม่อนประชุมเสร็จรีบโทรถามเลยนะ ใช่ไม่ใช่ บอกได้ อืม อ่า แล้วตกลงเป็นยังไง
เอาพี่ม่อนจะมาร่วมด้วยเหรอครับพี่ม่อนจะมาร่วม
โอ้ไม่ไม่ไม่ พี่รอให้เขาจบแล้วพี่เลือก <laughs> อะไรที่เป็นประโยชน์กับนักทุน พี่ก็ทำล่ะ
ดีครับดีก็
อืม
ก็จริงๆแล้วก็เป็นเป็นการที่เรียกว่าประชุมกันของก็ภายในอาทิตย์หน้าคงจะทราบจุดยืนชัดเจนมากขึ้นของทางตลาดหลักทรัพย์กับทางบริษัทสมาคมบริษัทหลักทรัพย์นะครับก็
ค่ะ
ก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องผมว่าผมเชื่อว่าทางสสคและทางรัฐมนตรีคลังท่านก็จะรับฟังความคิดเห็นนะครับเพราะท่านก็เป็นคนที่ มีความคิดเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดท่านก็คิดได้ว่านะครับว่าใครจะชงเรื่องผิดๆขึ้นมาพยายามจะเสี้ยมท่านหาเรื่องท่านถึงแม้ว่าเรื่องนี้นี่บางคนบางฝ่ายผมเห็นได้ยินข่าวลือมาว่าบางฝ่ายอ้างว่าเป็นการคุยกันมานานแล้วนะครับอย่าลืมว่าการที่บอกคุยกันมานานแล้วเนี่ยช่วงนั้นอาจจะมีความคิดที่จะแยกออกจากกันเพราะว่าจะเอาตลาดหลักทรัพย์เข้าจดทะเบียนเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับแต่คราวนี้การที่คิดว่าจะทำ
อืม ค่ะ
demutualization หรือ demul มันจบไปแล้วณเวลาปัจจุบันถ้าเรายังไม่คิดจะทำ
ค่ะ
demul เนี่ยมันจะไม่ต้องเร่งรีบทำตรงนี้เลยหรือเปล่าในเมื่อแผนการใช้เงินอย่างชัดเจนมันยังไม่มีนะครับแล้ว
อืม
แปดพัน
อืม
ล้านมันไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับเวลากระทรวงคลังมาขอใช้เงินบางอย่างจากตลาดหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์ก็เคยโอนเงินไปให้ช่วยในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสตาร์ทอัพหรือวิสาหกิจเพื่อสังคมเราก็เคยนะครับในในบอร์ดในช่วงที่ผมเป็นบอร์ดก็มีการที่ได้โอนเงินให้กระทรวงคลังตามที่คลังคิดว่าโปรเจกต์อยากจะทำด้านสตาร์ทอัพเพราะฉะนั้นความเป็นจริงก็คือว่าถ้ากระทรวงคลังหรือกลต.มีโครงการดีๆที่อยากจะทำอยากจะโปรโมทตลาดทุนอยากจะใช้เพื่อสตาร์ทอัพเราก็สามารถมาคุยกันได้และดูโปรเจกต์ต่อโปรเจกต์ได้แล้วก็โอนเงินได้คล่องตัวรวดเร็วสะดวกทันใจมากกว่าที่ต้องมาตั้งคณะกรรมการกองทุนส่งเสริมพัฒนาตลาดทุนขึ้นมาให้เสียเวลาปวดหัวปวดใจแล้วก็ปวดเสียเวลาทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าต้องพิจารณาให้ดีนะครับแล้วก็สสคหลายท่านที่เราได้คุยด้วยเนี่ยก็มีมุมมองเปิดแล้วก็รับฟังนะครับแต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครยอมรับว่าเป็นเรื่องตัวเองนะครับจะบอกเอ้ยไม่ใช่เราไม่ได้ชงเรื่องขึ้นมาแล้วก็โยนมาให้กลตบอกกลตเป็นคนชงเรื่องขึ้นมานะอะไรอ่ะก็พอมาถามบอร์ดกลตพอมาถามคนภายในกลตก็ยังจับหาต้นตอไม่ได้ว่าใครเป็นคนชงเรื่องนี้ขึ้นมานะครับก็โยนกันไปโยนกันมา
อ๋อพี่ไปสืบมาแล้ว
ใครครับ
ป๋าป๋าในวงการ
ปาม่อนเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่ป๋าเนี่ยอายุเกือบแปดสิบแล้ว
เฮ้ย
เออเป็นป๋าเลยพี่ไม่ใช่
หมายความว่าไงครับ
นะนะอ่ะไปหาเองใครอะอายุแปดสิบแล้วอ่ะ
ป๋าอายุแปดสิบเป็นคนชงเรื่องนี้ขึ้นมาเหรอครับ
เปล่าไปสืบมาจริงไม่จริงไม่รู้ ไปสืบสิสืบสิป๋าไหนพี่ม่อนพี่ม่อนเรียกป๋าได้คิดดูเด้
เดี๋ยว โอ้โหอายุแปดสิบคงไม่มีเหลือแล้วมั้งครับตอนนี้
อะอะ ตกข่าวสิ
ในวงการนี่แหละครับที่เป็นคนชงเรื่องนี้ขึ้นมาเหรอครับ
ใช่แล้ว
โอ้โห อย่างนี้เดี๋ยวรอบหน้าผมขอเชิญสัมภาษณ์พี่ม่อนออก Facebook Live ผมแล้วกันนะครับ
<laughs> แอบฟังแต่บอกปินไม่ได้เดี๋ยวปากเคือง
ผมว่าป่านนี้ป่าคงส่งคนไปหิ้วพี่ม่อนแล้วตอนนี้
<laughs> เปล่าป๋าเขาอุ้มนะอืมเลี้ยงต้อยพี่ยังเป็นนักข่าวเล็กๆอ่ะ
โอ้โห
เป็นแหล่งข่าวใหญ่เลย
แหล่งข่าวใหญ่
<laughs> อ่ะ
ก็
เมาเมากันแต่เป็นผู้อยู่ในแวดวงการนี่แหละคุณปรินอ่ะ
โอ้ครับ
ค่ะค่ะอ่ะ
อีกอันหนึ่งที่คนถามถึงช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วง ไอ พี โอ ก็มี ไอ พี โอ สองตัวที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ในเดือนกรกฎาคมคงมีตัวใหญ่
อ่าบีกริม
ของบีกริมแล้วก็จะมีตัวเล็กหน่อยของตัวน้ำตาลบุรีรัมย์ที่เป็นกองทุนโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นโรงไฟฟ้าเขาสองโรงที่บุรีรัมย์นะ
ค่ะ อืม
เราก็จะมีการจัดทริปพานักลงทุนไปดูที่บุรีรัมย์ช่วงวันที่
ค่ะ
หกเจ็ด กรกฎาคมแล้วก็ จะให้ข้อมูลตรงนี้เพราะ ซี แอล เอส เอ ก็เป็นหนึ่งในผู้นำบริษัทเข้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ในคราวนี้ด้วย
อ๋อบีกริมด้วยหรือเปล่าฮะ Power
บีกริมจริงๆเราเคยมีการคุยครับเพราะว่าตอนช่วง pre ไอ พี โอ มีโอกาสที่จะนำนักลงทุนต่างชาติที่เป็นรายใหญ่มาถือหุ้นแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ทัน process ในขั้นตอนภายในของบริษัทเขาเพราะว่าจริงๆคนสนใจเยอะนะครับหุ้นบีกริมเป็นหุ้นบริษัทดีมากและผมเชื่อว่าจริงๆราคาเขาขาย สิบหกจุดห้า เท่า พี อี อาจจะไม่ได้ไม่ได้ถูกนักแต่ว่าก็เป็นบริษัทที่มีคุณภาพดีมากและการเติบโตระยะยาวมีความที่เรียกว่ามั่นคงเสถียรภาพสูงเนี่ยมันก็มันก็เป็นอะไรที่อาจจะต้องต้องยอมจ่ายราคาที่ที่ไม่ไม่ได้ถูกนักแต่ว่าก็ไม่ได้แพงเกินไปเขาก็โอกาสเติบโตเยอะครับในประเทศเพื่อนบ้านด้วยแล้วเขาทำหลายที่เรียกว่าพลังงานที่เป็นพลังงานทดแทนเพราะฉะนั้นเป็นบริษัทที่น่าจะมีวิสัยทัศน์ที่เติบโตได้ดีมากอันหนึ่งในกลุ่มกลุ่มที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
utilities เลยก็ว่าได้
ค่ะ อืมได้ได้เดี๋ยวถ้ามีเวลาพี่ก็จะซักมากขึ้นนะคะกับเรื่องราวเหล่านี้
ครับ
อ่ะหมดเวลาแล้วขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นข้อมูลของคุณปริญ พานิชภักดิ์ค่ะกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ ซี แอล เอส เอ ประเทศไทยนั่นเองนะคะพักสักครู่ในช่วงหน้าติดตามกับคุณกรภัทรจากด้านฝั่งบริษัทหลักทรัพย์โนมุระภัทรสินค่ะ